เป็นยาเลยนะ
กับข้าววันนี้ค่ะ
มันอาย
แกงป่า
มันมาอายเนี่ยแต่มัน
พริกน้ำปลา
ก็จะขมๆหน่อยนึงด้วย
ผักสุก อันนี้ก็แกงป่า อันนี้ใส่มะเขือด้วย แล้วก็ปลาร้าปลาร้าสับค่ะ ป้า ฝรั่งเขาไม่ชอบใส่มะเขือนะคะ ก็เลยใส่กินเอง แม่ครัวเขาใส่กินเอง นี่ค่ะ ความอร่อยของป้า เดี๋ยวแอดมินจะผัดมะเขือ ผัดกะเพรา
อะไรอ๋อจะเอาสะเดา
อืม
ถั่วเราก็มีเยอะแยะ ผักก็มีเยอะแยะค่ะ แต่เอามาแค่นี้ เพราะว่าป้ากินผักกันน้อยเหลือเกิน และ แต่แนวนะคะ นี่ มะละกอ มะละกอขึ้นมาเมื่อวาน สุกแล้ว มะละกอยังเยอะเลยค่ะ ที่ต้น
เพื่อนกูก็มี
<laughs> มะละกอ เบเบ้ค่ะ เบเบ้มันกัดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักพักจะผัด กะเพรามะเขือแบบไม่ใส่หมู เอาไหม
เอา
กินไหม เดี๋ยวจะผัดเผื่อ
เดี๋ยวเอาเยอะนะ
ให้ช้อนเดียวพอ
อืม อืม
นะคะ กินมะละกอกับข้าว
กำลังล้างกระดาษ
ซดน้ำแกงด้วย กินมะละกอด้วย
โอ๊ยประเจนก็
ง่าย
คอนคลอน
ง่ายค่ะ มันก็จะง่ายไปหน่อย
เลี้ยงง่ายขนาดเนี้ยใครสนใจ
เนี่ย น้ำปลาราดข้าว
ยัง
ยัง
ไม่ถึงเวลา
<laughs> ผัดไว้อีกแล้วนะคะ
ใครเห็นแล้วอย่างนี้น่าเลี้ยงนะป้าน่ะ
ป้า
เลี้ยงง่ายนะ กินง่าย
อืม ลูกเขียวเนี่ยมันหอมหอม
สะเดาค่ะ
ๆหอมก็มึงป่ากินอ่ะมึงไอ้แดงมึงกินนี่ไปอายมันนะ
อืมลูกอันนั้นน่ะ ลูกโดดนะขาวจั๊วะเลย
อืม
บ่แกะบ่แพ้อันเนี้ยไอ้นั่นหากิน ไอ้น้ำจิ้มหาจิ้ม
ลูกรถไว้
นะวันนี้ไม่เป็นวัดป่าเหรอ
วันนี้จะกินปลาร้า
กินเลย
นี่ข้าวฉันเยอะจังเลย
เยอะนะ
กินก่อนแล้วรู้ก็รู้ว่าเยอะ
อือหือ แค่นี้แหละอือหือ
แค่นั้นก็ออกมาเยอะ เยอะ
สะเดามันจะแก่ไปหน่อยนะ แต่ว่ากินได้ เพราะว่ากินสดๆมันกรอบอยู่แล้ว
อืม
ดูสิคะ
จืด
ป้าก็ทำอย่างนั้นแหละ
อืม
กินไปงั้นแหละสักคำ
แค่เอาน้ำปลาร้าใส่ น้ำปลาฉันก็ไม่เอาใส่ รสดีใส่ รสดีมันเค็ม
มีน้ำจิ้มนะ
ปลาร้าปลาร้าสับนั่นยังมีอยู่เยอะนะคะเอามาจากโน่นเขาทำขาย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
แต่ว่าแบ่งมาเท่านั้นเอง
ร้อยบาทก็
ใส่อยู่แล้วค่ะ สะเดา ของป้าฝรั่งเขา น้ำพริกก็ยังมีนะ น้ำพริกปลาร้าเห็นมีอยู่หน่อยนึงอะน้ำพริกปลาทูอะ
อือหือ นี่ไม่ขม
อืม
ไม่ขมเหรอ มันแก่มันก็ไม่ขมอะมั้ง
อืม มันแก่ล็อกอย่างนี้แหละ
ต้นเล็กๆที่บ้านนู้นอะเยอะเลย ตรงนั้นก็มี ตรงที่เขาปลูกพริก พริกที่มีหนอนกินเยอะแยะน่ะ
อืม
ต้นเล็กอะเท่า
ทำไมมาถอนมานะ
ว่าจะเอาอันนั้นแหละ พอดีไปเจอต้นเบี้ยนี้ก็เลยเอานี่มา อันนั้นถ้ามันต้องขุดไง มันสูงเท่าหัวเข่าแล้วอะ
โอ้โห อันนั้นมันรากยาวมันเลื้อยที่ว่าฉันว่ามันเป็นมันเป็นเครืออะไรมันมันเลื้อย
อืม มันถ้าขุดมาก็กลัวมันจะตายไง
เอามาจะได้หรือเปล่าตรงนี้
ดูไปดูมากลายเป็นดอกปีบ ฉันจะขำซะให้
อืมไม่งั้นที่ควรจะเป็นดอกดาวเรืองมันอ่ะ
มันใช่ ดูใบเลี้ยงมันสิ ใบเลี้ยงมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันเหมือนดอกปีบมากเลยนะ ใบมันอะ
อืม
แต่
ผมลูก
พี่สะใภ้ยืนยันว่ามันคือสะเดา สงสัยต่อไปนี่ประเทศไทยจะเต็มไปด้วยสะเดาเนาะ ต้นเล็กมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืมมันก็จะ ไม่ขยายพันธุ์หรอก
ขยายสิ ไม่เขาไม่ได้ปลูกซะหน่อยเต็มไปหมดเลย
นั่นแหละเอาไปปลูกไว้บ้านเราสักแถว สองแถวแล้วก็เก็บขาย
เอาเอาเม็ดมันไปหว่าน
เก็บขายหักยอดขาย
ดีด้วย
เพราะว่าตรงนั้นมันมีสะเดาต้นยักษ์อยู่หนึ่งต้น แล้วมันเขาขึ้นไม่ได้ไง
นานเราก็มี
ดอกมัน
ไม่มีแล้วสิเดี๋ยวนี้
มันมีมันมีลูกเป็นพวงเหมือนองุ่นเลยอ่ะ
ไม่มีปลวกไม่มีโพนด้วยหัวปลวกก็ไม่มีแล้ว
เก็บไปโยนไว้ที่บ้านเราสักนั่นเนาะ
จอมปลวกอ่ะ
ที่เราน่ะ
อืม
เอาไปหว่านไว้ให้มันขึ้น
เย็น เย็นมันข้าวมาแล้ว
อะไรที่ไหนนะทุกอย่างนะต้องมีอันนี้น้ำจิ้มตลอดเลยไม่ว่าร้านไหน
นี่สิ
ไส้มันจะดำหรือยังมะเขือ
ไม่เลย
อืม
อืมมันสด
สดอยู่ใช่ไหม
มันสดปิ้ง
เก็บมาหลายวันแล้วเหมือนกัน
ยังไม่ได้กินเลยนะ
ไม่มีนะลูก ถั่วไม่มีแล้ว
เป็นมะเขือ
โหเบเบ้
กิน ให้ยายป้อนได้ไงลูก บอกกินข้าวอยู่
อืม
นี่จะลองเอาจิ้มน้ำปลาร้าดู
อืมก็อร่อยที่มันเข้ากัน
จิ้มนะ จิ้มปลาร้าอย่างเนี้ยอ๋อนั่นเหรอ
สะเดาเหรอ
ได้หมด น้ำปลาร้าสับน้ำพริกกะปิผัด
เป็นไงแกงเผ็ดไหม
เฮ้ย
ทำเอานี้ใส่ให้มัน
พริกน้ำปลานั่นแหละกินกับผัดกะเพราอร่อย <laughs> สะเดา
ได้กินสักที
ถูกใจ น้องใครอะอวยเหรอ
ของแม่ย่าอวย
ตั้งทะเลาะมันก็มีคือเก่าไม่กล้า ตั้ง ทะเลาะไม่ไหวอยู่
ก็มีมีคือเก่าแหละ
อืม
แต่ว่าข้างในนั่นแหละบ่มี
อืมหลงเหลงรำอ่ะ
<laughs> ข้างในบ่มีละ
มีในเวิร์ว่า
เพราะว่าร้านขายผลไม้มันย้ายไปแล้ว
น่าไปตลาดจัมโบ้
มันวางตลอด ตลอดสายตลอดแนว โอ้โหป้ากินเก่งมากเลย กินสะเดาเก่งมากเลย
อะไรม่วงเหรอ
ป้าซุปนี่แหละ
อืม
กินสะเดาเก่งมากเลย
เอาไปกินอ่ะดีแล้วไม่กินละ
แต่เจ้าของสะเดาเขาบอก
กินบ้างพอเป็นยา
ไม่ขม ไม่มีทางหรอกสะเดาไม่ขม
เจ้าขมหรือว่าไม่ขม
โอ้ อืม
ทำไม่ขมไม่ขมเลยเมื่อกี้มันขมขมเนี่ย
<laughs> เขาขายเป็น
มันเผ็ดอ่ะ มันไม่ได้เผ็ดพริก มันเผ็ดกะเพรา
ใช่กะเพรามันหอม
ได้ ไม่เอาเครื่องแกงใส่หน่อยเอง
กะเพรามันหอมมาก
มันร้อนปาก ไปให้ชิมกัน พอใส่กะเพราเข้าไปเท่านั้นแหละหูตามัว
เอาละค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
โอ้ยแบบนี้มันทอดกะเพรา
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อืม
เอ้ย
สวัสดีค่ะ ป้าเผ็ด มันร้อนค่ะ มันไม่ได้เผ็ด
เอา
มันร้อนกะเพรา
เอากะเพราที่ไหนมาสังหาร
มันฉีดด้วยยาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่
เผ็ดลมออกหู